ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาก้าวไกลแล้วคุณพิธาไปไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝันนั้น เพื่อไทยจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรครับ
ครับก็ตัดสินใจง่ายๆเลยเป็นแทน
เป็นแท
จบไหม
นแต่คำถามอีกคำถามหนึ่งถ้าเป็นแทนแล้ว8พรรคยังเหมือนเดิมไหมก้าวไกลยังอยู่ไหมเพื่อไทยเป็นแกนก้าวไกลมาร่วมไหมหรือว่าเพื่อไทยเป็นแกนเพื่อไทยไปดึงคนอื่นมา
ตามมาดูว่าเป็นยังไงแต่ผมมีคำตอบ
นี่ไอ้น้องเอ้ย
ยังไงฮะ
ไอ้น้องเอ้ย
ครับ
ในเกมการเมืองอะตลอดชีวิตของตาอยู่เนี่ยนะตาต้าเนี่ยนะ
ตาต้าเลย
ตาต้าโทนี่เนี่ยนะผ่านเกมเจรจาผ่านเกมล่อเกมชนมายาวนานเพราะฉะนั้น คุณเชื่อผมเถอะ
ครับ
แรกๆนะเราอยู่ด้วยกัน
หลังๆล่ะ
พอหลังๆเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไปอาศัยเสียงส่วนอื่นมาหนุน เพราะเราจะเดินเข้าไปสู่ 376
เดี๋ยว อันนั้นเป็น step สุดท้าย
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเขาต้องคิดมากหนึ่งคือคิดถึงการเคลื่อนตัวเองก่อนอันที่สองต้องคิดถึงเกมวันต่อไปเผื่อมีการเลือกตั้ง
ครับ แน่นอน
ถูก
ว่าจัดรัฐบาลแบบนี้เลือกตั้งข้างหน้าเขาจะปรับ
อาจจะเร็วขึ้น
เร็วขึ้นไหมหรือว่ายังไง
อาจจะไม่ครบ4 ปี
ไม่ครบ4 ปีแต่บอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญของเพื่อไทย
โอ้เป็นตัว disrupt เพื่อไทย
ดิสรับเพื่อไทยเลย
นะครับ
เอา
เพราะว่าอย่าลืมนะ
ครับ
พี่โอ คือเพื่อไทยเนี่ยเป็นแชมป์มาตลอดในการเลือกตั้งตั้งแต่ไทยรักไทยปี 44 นะ
เนี่ยดูพี่
นี่ดูดิ
เข้ามาเนี่ย
ดูสิ
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีนะที่เพื่อไทยแพ้
และ
คำว่าแพ้ปี 62 เนี่ยเขายังชนะนะ
นี่รอบนี้นะไม่แพ้ธรรมดานะ
นี่62ไง
ครับ
ครับ
เพื่อไทยต้องบอกว่าแพ้หลุดลุ่ยครับหลุดลุ่ยในส่วนไหน
ลุยเลย
ในส่วนของเขตแพ้10ครับในส่วนของเขตแพ้ส่วนหนึ่งแต่ในเขตของคะแนนพรรค
ปฏิริษี
เพื่อไทยเคยได้ถล่มทลายไม่เคยมีพรรคไหนชนะเพื่อไทยเลย แต่ตอนนี้คะแนนพรรคแพ้
คือ
ที่พี่ช้างพูดเมื่อก่อนปี 44เขาเคยได้14 ล้านเสียงไงและ14ล้านเสียงนั้นมาอยู่อีก
ถูก
มาอยู่ที่ฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งไง
นะคือเดิมเนี่ยนะก่อนการเลือกตั้งพี่โอพี่วีผมเนี่ย
ครับ
ก็ประเมินนะต้องยอมรับเราประเมินพลาดเราคิดว่าก้าวไกลจะได้ประมาณ70 บวกลบ
ประมาณ 70
70
70 บวกลบและเราคิดว่าเพื่อไทยจะได้
200 กว่า
225 บวกลบ
บวกลบ ไม่ถึง
เพื่อไทยเนี่ยได้เท่าไหร่นะ
141
141 หายไปเท่าไหร่
141 โอ้หายไปเยอะนะ
หายไป80 กว่า
80มาอยู่ที่ใคร
85แล้ว80นี่80 กว่านี่มันทำให้ก้าวไกลเป็น151ไง
ก็ไปบวก ยังไง
จาก70เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็บวก 80ยังไง
เนี่ย ผมเลยบอกว่ามันเป็นคะแนนกลุ่มเดียวกัน
ใช่ไหม
คนที่ไปฆ่าเพื่อไทยคือก้าวไกล
ถูก
เพราะฉะนั้นการ
และคนที่จะฆ่าก้าวไกลต้องเป็นเพื่อไทยครับ
ก็คืออ้าวเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คุณเห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นเกมการเมืองหลังจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
คุณไปดูก็ได้คุณทักษิณเนี่ยถอดสูตรออกมาชัดเจนว่าเราทำการเมืองแบบเดิมเสื้อมันลอยมาเพื่อไทยไม่ลงพื้นที่
ครับ
ไม่ลง
เห็นนะ เน้นนโยบายที่จับต้องไอ้นี่
นี่เขาบอกว่าจุดแข็งของเพื่อไทย
ปรับไหม
เป็นครอบครัวชินวัตรแต่จุดอ่อนก็เป็นครอบครัวชินวัตร
ถูก
เหมือนกัน
และที่บอกย้ำก็คือว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่าความเป็นทักษิณอะ โทนี่ทักษิณอะแบรนด์ของทักษิณเสื่อมไหม
เสื่อม
เสื่อม
อีสานเหนือเนี่ยต้องบอกว่าเสื่อม
บอกว่าจุดแข็งคือนโยบายหาเสียงทำได้จริงแต่จุดอ่อนคืออะไร
บางนโยบายติดภาพเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
เอาตายเป็นว่าทั้งจุดแข็งเป็นจุดอ่อนเรื่องเดียวกัน
อยู่ในเรื่องเดียวกัน
ถูก
นะมีประสบการณ์ดำเนินการนโยบาย
โอเคอันนี้มีประสบการณ์ถูกต้องแต่ตอนนี้มันมีความคลุมเครือในเรื่องสายสัมพันธ์ทางการเมืองว่าตกลงพรรคเพื่อไทยทำการเมืองเพื่อครอบครัวหรือว่าเพื่อประชาชน
ครับมีฐานเสียงเหนียวแน่น
ตอนนี้กระแสนิยมเริ่มลดลง
เพราะต้องบอกคนรุ่นใหม่เพิ่มขึ้น
คู่แข่งคือก้าวไกลแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
ครับ
คุณเห็นภาพหรือยัง
นี่ฮะ คือฐานเสียงที่เป็นเสียงของคนรุ่นใหม่คนที่อะไรนะ first vote เนี่ย
มันจะ
มันหนักไปอยู่ก้าวไกลไงเป็นสิ่งที่เพื่อไทยต้องคิดว่าเขาจะดึงเสียงนี้กลับมาได้ไง
ใช่
นี่เขาคิดพี่วีจำนวนนะ5
นี่
ล้าน4 ล้านแล้วก็จะ5 ล้าน
ครับ
รวมทั้งหมดคนรุ่นใหม่ที่เป็น first vote นะในแต่ละช่วงของการเลือกตั้งนะ
แต่ละ
ครับ
มันถล่มทลายเข้าไป15 ล้าน16 ล้านคน
ก็ใช่ไง
เส้นทางเดินของเพื่อไทยล่ะ
ต้องปรับ
กับก้าวไกล
ก็เนี่ยเป็นโจทย์แล้วเนี่ยก็ต้องปรับแผนไงต้องคิดข้ามช็อต
นี่
อันนี้ร่วมหัวจนท้ายกับก้าวไกลวันนั้นเห็นคุณอะไรนะชลน่านสีแก้วว่าเราจะรักกันตลอดไป หวานแหววไหม จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
คุณว่าไงนะพี่หมอ
ร่วมหัวจมท้ายกับพรรคก้าวไกลไอ้นี้ครึ่งครึ่งไหม
อันนี้เขาต้องเดินร่วมหัวจมท้ายแน่นอน
จนถึงที่สุด
แต่
เหตุเพราะอะไรคุณรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
เพราะที่ต้องอยู่กับคุณตอนนี้ที่ร่วมหัวจนท้ายกับคุณน่ะคุณคือก้าวไกลนะเพราะผมยังไม่สามารถสลัดภาพออกไปได้สลัดภาพเมื่อไหร่ผมจะถูกโจมตีอย่างกระหน่ำซ้ำเติมเลย
ก็คือตอนนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยกลัวอย่างเดียวคือกลัวบริษัททัวร์มา
เห็นไหมล่ะแต่ถ้าคุณสะดุดหกล้มเองนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
เราเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าว่าร่วมหัวจมท้ายกับพรรคก้าวไกลณเวลานี้ให้ไปที่สุด
ไปเดินให้สุด
ให้ก้าวไกลไปที่สุดก่อนอ่ะ ถอนสมอหลังจากอุปสรรคโหวตพิธาอันนี้อาจเป็นได้ไหม
เป็นไปได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะไม่มีถอนสมอแต่บอกว่า
ครับ
เปลี่ยนกัปตัน
เป็นกัปตันเหรอ
ก็ถูกไง
ก็ไม่ใช่ถอนสมอคือถอนตัวออกจากพิธาคือว่าก้าวไกลไม่ถอน
อ๋อไม่ถอน
ไม่ถอนครับจับอยู่เหมือนเดิม
ได้ลงเรือลำเดียวกันต่อแต่ขอเปลี่ยนกัปตัน
ใช่ ขอเปลี่ยนกัปตัน
จากพิธาเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นเศรษฐาเป็นชัยเกษม
นี่ไง มันอันเดียวกันไง
นี่ไงใช่ไหม
เสนอชื่อตัวแทนเพื่อไทยโหวตแทนพิธา
ก็กัป ตันพิธาหมดทำหน้าที่โดนยึดลายเส้น
เห็นไหม
ขับเรือต่อไม่ได้
ใช่
มันต้องแล้วมีกัปตันของก้าวไกลไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วเขามีคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ1ข้อ2ข้อ3เนี่ยอยู่ในขั้วเดิม8 พรรค
ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ครับ ถูกต้อง
แต่ที่น่าสนใจ นี่นะเสนอชื่อแคนดิเดตเพื่อไทยให้โหวตนายกจับมือขั้วใหม่เลย
ต้องเอาคะแนนใหม่เข้ามาเสริม
คือ
นี่
ผมว่าเรื่องนี้นะส่วนตัวผมเนี่ย ดูการเมืองมาผมว่าเพื่อไทยไม่กล้าทำ
ไม่กล้าทำเหรอ
ในช็อตแรก
แรกเหรอ
ไม่ใช่ช็อตแรก
อ๋อมีหลายช็อตเลยเหรอ
ในช็อตแรกไม่ทำก่อน
มีหลายช็อตการเมืองมีหลายช็อต
ไม่กล้าไปจับกับ
step นี้ไปกับก้าวไกลให้สุดหนุนพิธา ถ้าพิธาไม่ผ่านเปลี่ยนกัปตันก็ยังยึดก้าวไกลไว้
ยึดไว้ก่อน
ยึดก้าวไกลไว้อะ
ยึดก้าวไกลไว้จนกระทั่งก้าวไกลรู้สึกว่าเฮ้ยโดนกลั่นแกล้งเพื่อไทยเนี่ยไปสมรู้ร่วมคิดไหมถอนตัวมาเป็นฝ่ายค้านเขาถึงจะจับขั้วใหม่
เขาก็ถึงจะจับขั้วใหม่
ห มายถึงให้ก้าวไกลออกเองเหรอ
ถูกต้อง
ดีตัวออกไปเองเหรอ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถ้าเกิดก้าวไกลผมไม่ดีอยู่
ไม่ดีก็เป็นรัฐบาลก็ดีแล้ว
ก็ดีไหม
ถูก
ถูกนี่เกมพูดง่ายคือเพื่อไทยเนี่ยยังสลัดก้าวไกลไม่ได้ ในภาวะที่ FC ติปไตยเนี่ยยังทำงานอยู่ คุณเข้าใจภาพไหมเพราะฉะนั้นที่อยู่ตอนนี้เพราะกลัวทัวร์ลงและคะแนนหาย
คือ ที่ผมบอกว่ายังไม่สลัดในช็อตแรกเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นมิตรกับพรรคอื่นไหมในขั้วของรัฐบาลเนี่ย
ไม่มี
เพื่อไทยอ่ะ
อ๋อมี
มี
มีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็เก็บเนี่ยว่ารอก่อนนะ รอก่อนนะไว้แบบมีปัญหาพวกคุณคืออะไร
เพราะ
คุณ
เรื่องคุณ
นั้นโดย step ถ้าเกิดกรณีของมีอุบัติเหตุการเมืองเนี่ยคุณพิธา
ครับ
แคนดิเดตคนเดียวและสุดท้ายขั้ว8พรรคต้องเปลี่ยนแกนมาเป็นเพื่อไทยและเพื่อไทยต้องเอาแคนดิเดตของเพื่อไทยเข้ามาเนี่ย step แรกคิดว่าจะกอดใน8พรรคก่อน
ครับ ก่อนในแพทย์พักก่
กอดก่อนกอดก่อน
step แรกกอดก่อน
อน
กอดก่อนกอดก่อน
กอดก่อน ไม่แตกนะ
ไม่แตกแต่ให้ก้าวไกลแตกเอง
คือ เรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องการรอความอดทนของแต่ละฝั่ง ถ้าก้าวไกลงองแง ไปเนี่ย ก็เป็นเหตุความชอบธรรมของเพื่อไทยไง
คำถามต่อถ้าเกิดเพื่อไทยกลับมาเป็นแกน
ครับ
นะสองคนนี้น่าจะเป็นใคร
ตอนนี้นะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้เนี่ยเตะลูกให้เป็นพี่ไอ้เศรษฐาก่อน
ไอ้เศรษฐาครับ
ปั้นทางนี้ใช่ไหม
ลด pressure คุณเข้าใจภาพไหม
ลด pressure เหรอ
ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊ง โอ้ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งผมบอกได้เลยทักษิณกลับบ้านไม่ได้
เอาแล้วทำไมเศรษฐากลับได้เหรอ
ทักษิณจะถูก ปักหมุดไว้ในกลไกกลเกมและข้อต่อรองทางการเมือง
อ๋อแล้วก็มีคนเคลื่อนไหวสร้างวาทกรรม
ถูก
อ๋อ
แต่ถ้าปล่อยทางนี้ไป โอเค
เนี่ยเบี่ยงคือลด pressure ลดเขาเรียกว่าเบี่ยงว่าถ้าทัวร์จะลงต้องไม่ลงที่พ่อลูกชินวัตร
เบี่ยงเหรอ
เขาเรียก
ไปลงที่เศรษฐาไป และอันที่สำคัญนะพี่โอพี่วี ผมได้ยินมาว่า รอตัวจริงมาเจรจา
ตัวจริง
พี่วีเชื่อผมไหม
ยังไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
คุณทักษิณชินวัตรพยายามกลับบ้านมาหลายละลอกครับ
10 กี่ครั้ง17 ครั้งพูด
17 ครั้ง
19 ครั้งพูด19 ครั้ง
เป็น 20 ครั้งแล้ว
ในจำนวนนั้นในจำนวนนั้นนะ
ตั้งแต่ปี 51
ครับ
มีหนังสือเพื่อขอกลับประเทศเนี่ยหลายครั้งเป็น10 ครั้งเช่นเดียวกัน
ที่ผมบอกเนี่ยนะรอตัวจริงเพราะวันนี้เนี่ยยังไม่ใช่ตัวจริงและยังถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยตัวจริงเนี่ยยังไม่เดือดร้อนกับการมาของก้าวไกลทำไม
ครับ
ใช่
คุณทักษิณถึงจะต้อง move
ถูกเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวละครที่บอกว่าปรับแผน
ใช่ไหม
ดึงเศรษฐาขึ้นมาลักกาลักน้ำก่อน
ครับ
วักออกไปทางนี้ก่อนแต่ เศรษฐาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญอย่างยิ่ง
พี่ถ้าเอาผมอย่างนี้นะอีกนิดหนึ่งแถมนิดหนึ่งว่าถ้ามันไม่ได้บอกว่าเป็นเศรษฐาแน่นอน
เพื่อไทย
สิ่งที่เห็นวันนี้พอสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแน่นอนตอนนี้เพื่อไทยก็คือนิ่งที่สุดปล่อยให้ก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลให้ถึงที่สุดแต่ในเพื่อไทยเองก็ต้องคิดแผนกันว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองสำหรับคุณพิธาหรือว่าก้าวไกลขึ้นมาเพื่อไทยกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเขาจะเดินเกมอย่างไรครับ